สวัสดีท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ยางรถนะยางล้อยางมานะท่านก็ เอ่อเขาไม่ได้ใช้งานนานนะท่านยางรถอันนี้นะเพิ่นก็เลยให้มา แล้วทีนี้ไม่ได้ใช้งานนานเนี่ย มันยางยางในของรถคันนี้เนี่ยมันมันเปื่อยนะท่านมันเปื่อย ผมก็มาเติมลม พอมาเติมลมปุ๊บมันรั่วนะมันซึมออก ผมก็ไปดูโอ้สรุปคือมันซึมตรงหัวจุกแล้วก็มีรอยมีรอยฉีกขาดเนาะมันมันคล้ายๆเหมือนมันนานแล้วมันแตก เออมันแตกมันเปราะแล้วนะท่านมันเปราะแล้ว ก็เลยสั่งซื้อยางในนะครับสั่งซื้อยางในใน Lazada มาได้มาในราคาสองร้อยกว่าบาทนะท่าน แต่ก็มันก็ถูกกว่าร้านหน้าร้านที่เราไปซื้อแหละเราไปซื้อหน้าร้านไม่รู้มันเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะถูกกว่า ก็ไปหาเลือกเอาที่มันถูกสุดแล้ว มันมีราคาห้าหกร้อยก็มีนะยางยางในอ่าขนาดเท่านี้นะ มีราคาห้าร้อยหกร้อยก็มีผมก็ได้มาในราคาสองร้อยกว่าบาทแล้วก็ไปกดอ่าส่งฟรีเนาะไปกดอันนี้ส่งฟรีมาเดี๋ยวลูบดูก่อนมีตะปูมีอะไรคาอยู่หรือเปล่าไม่ใส่ยางรั่วอีกเบื้องต้นลูบๆดูแล้วไม่มี ไม่มีอะไรแทงทำให้ยางรั่วนะท่านเออไม่มีทำให้ยางรั่วไม่มีโอเคอ่ะทีนี้เราจะมาประกอบกัน อืม ได้ยางในมาแล้ว นี่ยางเส้นใหม่ท่าน ตัวนี้เลย ยางเส้นใหม่ มันไม่ค่อยหนาเท่าไหร่เนาะ ราคามันถูกเนาะ อันเก่าที่มันแถมมากับตัวของมันมันหนาดีนะ เออใช้ไปก่อน สมราคาเลยทุกท่านเลย อืม อันนี้อยู่ด้านในหรือด้านนอก อันนี้ผมก็งัดออกมาแล้วผมก็ทาสีเลยนะท่าน ไหนๆก็งัดออกมาแล้ว ก็เลยทำทำสีใหม่ อ่า ถูกไหม ถูกข้างไหม ถูกอยู่เนาะ อืม ถูกใช่ไหม ข้างนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อน เออ ถูกต้อง ประกอบก่อนทุกท่านเลย ได้ยางในมาแล้ว โอ้ น็อตทำไมมันเลอะเทอะจังเลย เดี๋ยวล้างน็อตกันทุกท่าน รู้สึกน็อตมันจะเลอะเทอะไปนิดนึง หาผ้าเก่าๆมาเช็ดก่อน เช็ดน็อตก่อน หลังจากจอดมา ไปเจอเราสักไงกี่เป็นธรรมเจิง มันมีโลดังถึงจักก็มาเจอเราดอก กว่าโบกว่าปันเบิกว่ายังเกลียเจอเรา พอดีว่าผมเอาน็อตเนี่ยใส่จระบีไว้นะท่าน มันก็เลยเลอะเทอะ อืม ประกอบเสร็จก็ว่าจะดันหลายที่แล้วท่านจะไปดันซ่อมถนนซ่อมอะไรก็ว่ากันไปนะ ยางรั่วมีแต่อุปสรรคนะรถคันนี้โอ้ยกว่าจะได้ใช้งาน อุปสรรคเหลือล้น กว่าจะได้ใช้งานนี้มันต้องรอแล้วก็รออีก นี่มันจะมีอะไรอีกหรือเปล่าไม่รู้นี่ อืมเอา คงจะ ไม่มีอะไรมากมายแล้วล่ะ อืม อืม น็อตตัวนี้รู้สึกว่าเข้ายากจังเลย เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเอาใหม่สิ มันเป็นยังไง มันไม่ค่อยอยากจะเข้า อืม ขอบคุณเครื่องมือดีๆนะจากผู้ใหญ่ใจดี ถ้าไม่มีบล็อกตัวนี้ก็ยิงขันเอายากอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน็อตมันสนิมขึ้นแล้วมันขันไม่ได้แล้ว ถ้ามีบล็อกแบบนี้ก็ดีหน่อย ขันง่าย ไม่ต้องเหนื่อยอ่ะโอเคครับทุกท่านฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ